มืัอน,นี้จะมาแนะนำวิธีการเลเทสผภาพกรณีเทวาใบหน้าเขาเป็นภาพเทวามีซิลเนาะ มีซิีวมีจุดต่างดำนะให้เราอยากรีเทสโดยเทสภาพโดยแอคชั่นโดยบริจมเป็นตองไปปรับคาแปลงคาเองโ,โดยเคื่องือโดยสอบพันจะมีแอคชั่นปรับเองแบบออโต้ไทมิตก็คือให้เราอูปภาพที่เราต้องการรีทัดภาพพันขึ้นมาก่อนอยกตัวอย่างขราพเ้าจะเอาูภาพตัวนี้เป็นตัวอย่างหลังจากนั้นให้เราก๊อปเลเยอร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วให้เรามาเลือกแอคชั่นโตรีทัสภาพห้เนียนไปเลยนะ คลิกแอคชั่นลีทัสภาพเนี่ยตัวนี้อ่าหลังจากนั้นโปรแกรมมันกําลังทําในการประมวลผลอ่าหลังจากเขาคลิกปุ๊บสังเกตเบางนามันจะจางลงเห็นบหอ่าซิลมันไลยจางลงให้เขามาเลือกเครื่องมือเครื่องมือบัตรเนาะเขาคลิกขวาแล้วมาเลือกตตวลาสดุดะตวที่3ก็คือมิเซอร์บัตทูลตัวนี้เอาใส้สาหรับในการบัตรอ่าคลิกไปเลยอ่าหลังจากนั้นเขาก็ปรับหัวแปงนขนาดของหัวแปงบัตรพักส่วนที่เขาต้องการจะลบ นะดูดใดที่ว่าไม่มีสิวหอกกรบาดับส่ซนนั้นเลยถ้าเฮายายักปรับหัวแปลงใหญ่แห้กดรอเลีงเนาะถ้าเฮายักปรับหัวเปลีนะยหให้มันน้อยลงเฮกก็กดตัวบอจะน้อยลงเวนี้เราสังเกตเบื้องนาที่มีสิวมันจะกลายเป็นนาทีเนียนใสเนาะถ้าว่าเฮายัางบ่พอเนาะกรี่นะเฮาอยากให้มันปรับ,ม,บมันนามันคลายๆายคือธรรมาชาติเนาะะก็มาเรียกฟิลเตอร์และ้มันเรียกอ่าที่เจอชูตัวนี้อ่าึ่งจะเป็นปลักอินเนาะสวยสำหรับในการปรับภาพให้เนียนขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพจากภาพที่มีรอยซิ้วจุดต่าดดงๆกลายเป็นภาพที่คมชัดเนียนใสน่โดยแอคชั่นและปลักอินนั่นเองง่ายๆเนาะถ้าว่าเรามีปลัก in, action, อินมีแอคชั่นเอาบระจำเป็นต้องไปรับคาเนาะเพียงแต่ว่าคลิกแล้วก็บัตรปลักส่วนที่เราต้องการบัตรเพียงเท่านี้มันก็นได้แล้วเนาะในนี้มันก็จะปลักอินเนาะที่เราใช้สำหรับในการรีทัชนะ เซ็นอะลิทัสโปรเนาะปลักอินลิทัสโปรโต,ตัวตัวนี้ก็เป็นปลั๊กอินหนึ่งเนาะที่ใช้สำหรับในการลิทัตผ่าเนียนคือการไปลองมาใส่กันเบิ้งหรือตัวข้าพเจ้าใส่เมื่อกี้เนาะโดยใช้ลิปกอะซีนข้าพเจ้าก็อ,อ่านภาษาอังกฤษบอกคลองแดงอะวังว่าคลิปนี้จะมีคนประโยชน์โบน,นอยก๊าลัยเนาะเพื่อสว่วาให้ทานนั้ใช้แอคชั่นได้และไวขึ้นนะ,อะขอขอบใจ